สบายดี สวัสดีพี่ๆ FC เมิดทุกคู่ทุกคนเด้อ วันนี้ก็พบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน ทุกคน น้องดรีมไปอ่านเม้นต์มา มีพี่คนนึงเขาบอกว่าหนูพูดไทยชัดมาก งั้นเดี๋ยววันนี้หนูจะมาพูดไทยหนึ่งคลิป จะแบบไม่มีแบบภาษาลาวปนแม้แต่นิดเดียวมั้ง เดี๋ยวมาดูกันว่าหนูจะทำได้ไหม แต่ตอนนี้ใช่ไหม หนูแบบเพิ่งเลิกจากโรงเรียนมาเลย แบบตอนเที่ยง แล้วหนูจะพาพี่ๆทุกคนมา เขาเรียกอะไรอะ ที่แบบนึ่งข้าวเหรอ ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนึ่งข้าวไว้ให้คุณตากิน จะได้แบบมีข้าวร้อนๆ แล้วพอข้าวเราสุกเราจะมาต้มมาม่ากัน ทุกคน หนูจะบอกว่าวันนี้หนูไปแก้ศูนย์มา ซึ่งหนูแก้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเสร็จ รอสอบ ทุกคน หนูจะรอดไหม หนูจะแบบพูดไทยได้ทั้งคลิปไหม เดี๋ยวเรามารอดูกัน แล้วทุกคนว่าหนูพูดไทยชัดไหม เดี๋ยวลองคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ เพราะว่าหนูเห็นแบบพี่คนนี้เม้นบอกว่าหนูพูดไทยชัดมาก แต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวเราจะไปนึ่งข้าวให้คุณตากินกันดีกว่า จะได้แบบมีข้าวร้อน อัดตัวกัน ว้า ทุกคน ทุกคน หนูจะจบ ม.6 แล้วนี่ อันนี้หนูเพิ่งได้มาเมื่อวาน ซึ่งหนูไปเรียนไอ้นี่มา ปฐมพยาบาล ใช่ แล้วหนูได้มาสองใบ หนูมาอวด นี่ ว้า ได้อีกแผ่นหนึ่ง ก็เหมือนกัน วันนี้เราจะพูดไทยทั้งคลิปเลย ภาษาไทยทั้งคลิปเลย ไปดูกันทุกคน เดี๋ยวเราจะไปนึ่งข้าว แล้วก็ล้างจานที่แบบเมื่อเช้าเรากิน แล้วเรายังไม่ได้ล้าง เรากลับมาถึงบ้านเราก็ต้องทำ ไป นี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันนี้จะเป็นข้าวที่หม่าไว้เมื่อเช้านี้ เราจะเอาหม้อไปใส่น้ำก่อน ว้าว เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนน้ำก่อน วันนี้หนูจะนึ่งใส่หม้อแดง หม้อไฟฟ้า เพราะว่าหนู มันไอ้นี่แล้ว หนูไม่อยากดังไฟ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนาน เอาน้ำใส่พอประมาณแล้วเราก็จะ นี่ อึ๊บ ว้าว ทุกคนดู นี่พอแบบดังไฟนึ่งใช่ไหม แล้วแบบไอ้นี่นะมันแบบหวดแบบ พังเร็วมาก ภาษาไทยเขาเรียกหวดข้าวเหมือนกันไหม เขาเรียกอะไรอ่ะ ทุกคนเม้นบอกหนูหน่อยว่าไอ้นี่เขาเรียกแบบหวดเหมือนกันไหม เพราะว่า อยู่ลาวเขาเรียกหวดข้าว หวดนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาล้าง ไม่ใช่ล้าง เอาน้ำแบบให้มันไอ้นี่ เปียกๆ ชึบ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาข้าวใส่เลย นี่ข้าว ทุกคนหนูไม่เคยแบบ ทำคลิปแบบนี้ใช่ไหม หนูยังไม่เคยแบบนึ่งข้าวเลย ให้พี่ๆดู ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะถอกลงไปเลย ว้าว ข้าวมาไอ้นี่ แล้วเราก็จะเอาน้ำสะอาดล้างอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเอาน้ำใส่นี่ก่อน แล้วเราก็จะมาถอกลงเลย อึ๊บ พอแหละ นี่เราก็จะมาล้างข้าว ล้างไปเลย อึ๊บ นี่หลังจากนั้น เราก็จะเอาข้าวใส่ลงไปเลย แล้วหาอะไรมาปิด ไว้ดีกว่า เดี๋ยวหา ฝาหม้อ ทุกคนสภาพหนูดูไม่ได้เลย หนูเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน สภาพมอมแมมมาก มอมแมมสุดๆไปเลย จ้าจ้า แล้วก็ ทิ้งไว้ เดี๋ยวก็สุก เดี๋ยวรอข้าวสุกเราก็จะไปล้างจานต่อ <laughs> ไปล้างจานต่อกันเลย นี่ ตอนนี้น้องดรีม นึ่งข้าวไว้ในหม้อแดงแบบนี้เลย ซาดา วันนี้หนูไม่ได้ดังไฟ เพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว ถ้าเราดังมันก็จะกินเวลาไป เนิ่นนานกว่าจะไฟมันจะติด <laughs> นั่นแหละ เดี๋ยว วันนี้หนูก็จะไปล้างจาน แล้วหลังข้าวสุกหนูค่อยจะต้มมาม่าเผ็ด ไปกัน ร้อนมาก ทุกคนคือร้อนมาก หนูเพิ่งกลับจากโรงเรียนแล้วก็แบบร้อนมาก เดี๋ยวเรามาล้างจานกันเลย จานจะไม่เยอะมาก นี่จานที่เราจะล้าง ว้าว นี่ นี่ทุกคนน้ำยาล้างจาน น่าจะมาจากไทย ใช้ของไทยนะคะ ทุกคนไม่เห็นหน้าหนูแน่ เพราะว่าหนูไม่มีขาตั้งกล้อง หนูตั้งไปทั่วเลยตอนนี้ จะดาหนูล้างจานเสร็จแล้ว หนูงงอ่ะทำไมหนูต้องถ่าย แค่ล้างจาน มันไม่มีอะไรให้ดู มันแบบไม่มีสาระเลยคลิปนี้ แค่หนูจะแบบมาพูดไทยทั้งคลิป <laughs> พี่ นี่ว่าคลิปน่าเบื่อไหม ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อึ๊บ ตอนนี้แบบ ทุกที่หนูตั้ง กล้องได้หมดเลย เพราะว่าหนูเซียนไง เซียนแบบทั้งบ้านอ่ะ มีมุมไหนก็แบบตั้งไปได้หมด เรียบร้อย พ่อหนูไปไหนมา ฮ่า มันเริ่มใกล้จะสุกแล้ว แต่ก็ยังไม่สุก โอ้โห ว้าวพ่อหาได้กลับมาจากทำงานพ่อห้ามพูดไทย เพราะว่าเอ้ยพ่อห้ามพูดลาวเพราะว่าคลิปนี้ลูกแบบจะทำพูดไทยทั้งคลิป งั้นพ่อก็ต้องพูดไทยเป็นเพื่อนหนู
พูดได้อยู่เนี่ย
พูดได้ไม่ห้ามมาพูดได้ต้องมาพูดได้
พูดได้
ใช่
พูดได้น้อยหนึ่ง
พูดได้หน่อยนึง ลูกหาแต่ เฮ้ยใช่ลูกหาแต่กลับมาถึงบ้านแล้วก็แบบนึ่งข้าว
สบายดี
พูดไทยเลยค่ะ
สวัสดี สบายดี สวัสดีสบายดี
นี่ลูกหนูสาแบบเอ้ยต้องเรียกตัวเองว่าลูกนั่นแหละถึงละ ลูกแบบกลับบ้านมาแม่บอกให้นึ่งข้าวเพื่อพ่อกับคุณตาจะได้กินข้าวร้อนๆว่ามัน <laughs> ข้าวมืด <laughs> ว่าอย่างดอกข้าวมืด เมื่อไหร่ข้าวจะสุกต้มมาม่า สายไฟมันไอ้นี่มันซอสหมดแล้วช็อตมันช็อตหมด เหลือแค่อันเดียว จริงๆวันนี้น้องด้าไปตีกลอง ที่งานประชุม เพราะเขาเป็นเยาวชนไง ทุกคนหนูถ่ายอะไรดีเอามะม่วงหนูรีวิวไหมเอาไหม ที่หนูทำคลิปอะไรนะ <laughs> รักมะม่วงที่รั้วคนอื่นไม่ใช่อะไรหรอกมะม่วงแม่หนูเอง มะม่วงแม่หนู มีพี่คนหนึ่งพิมพ์บอกว่า หลักฐานครบเลยนะเนี่ยครบแน่นอนหนูถ่ายกับมือ ทุกคนดูเป็นพวงว้าว โอ้ยมันยังไม่สุกอ่ะมะม่วงนี้ใช่ไหมมันจะอันนี้เปลือกเขียวแต่ข้างในมันจะสุกถ้าแบบถึงเวลามัน เพราะมันเป็นมะม่วงกคสหรืออะไรสักอย่างหนูลืม นี่บางหมากก็ใหญ่มาก ว้าวว้าวว้าวทุกคนหนูดีใจหนูจะปิดเทอมแล้ว หนูจะปิดเทอมแล้ว ทุกคนมะม่วงอันนี้แม่หนู หน่วยใหญ่มาก นี่ ว้าว นี่อันนี้เอาถุงยางมาใส่ใส่ทำไมไม่รู้หนูไม่ได้ถาม หรือกันแมงเหรอ กันแมงเข้าไปกินข้างในใช่ไหมตัวนี้ใกล้จะสุกแล้วเห็นไหมทุกคน มันเหลืองๆอ่ะ มันเหลืองๆแล้ว อุ้ย อันนี้ต้น อะไรไม่รู้แต่มันตายอ่ะ มันเป็นหมากอะไรสักอย่างอ่ะ เฮ้ยทุกคน ดูกิ่งก้าน อ่อนมาก <laughs> เหี่ยวหมดแล้วอ่ะ โอ้โน ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อ่ะ ก็ว่าทำไมไม่โตสักที ตุยอ่ะ เฮ้ยแต่มันรอดอยู่ เฮ้ย หนูเผลอไปหักของแม่ มันยังน่าจะฟื้นคืนได้อยู่ มะม่วง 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 เช่ ทุกคนมึงดู โอ้ อะไร ทุกคนดูบ้านหนู สีแบบ ตัวนี้สีชมพูแต่แบบมัน จางหายไปหมดแล้ว แล้วพ่อหนูก็เพิ่งมาทาสีน้ำเงินใส่ <laughs> เราจะไปไหนไม่ได้ไกลนะ เพราะว่าเราต้อง เฝ้าหม้อข้าว เดี๋ยวน้ำมันแห้ง นี่สไตล์นักเรียนเราก็ มัดผมสองข้าง เปียผม ถัก เรียกอะไรอ่ะ แล้วก็ชุดนักเรียนสีขาว ว้าว อันนี้แม่หนูจะทำโอดบอน โอดบอน มันเริ่มแห้งแล้วอ่ะ เดี๋ยวก็อีกนิดก็น่าจะได้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อุ้ยหนูไปทำอะไรให้แม่ เดี๋ยวหนูต้องจัดให้ดีๆก่อน ว้าว เอามันไม่เป็นเหมือนเดิมอ่ะ โอเค นี่ อันนี้ก็ จะทำโอดบอลเหมือนกัน ทุกคนอันนี้ต้นอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ช่วงหนึ่งใช่ไหมมีพี่คนไทยเขาบอกว่าใบนี้กินได้แล้วแม่หนูเอามากินจริงๆเว้ยแล้วแบบแม่หนูบอกว่าอร่อย เดี๋ยวคลิปหน้าหนู ถ่ายให้ดูเวลาแม่ทำแล้วแม่กินจริงๆมีพี่ FC คนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่า ใบนี้กินได้แล้วกินได้จริงนะทุกคนแม่หนู test แล้วพ่อหนูก็ test แล้วไม่เป็นอะไรสามารถกินได้จริงๆ ชี้ แต่ต้องกินแบบใบอ่อน นี่ที่แบบเห็นไอ้นี่หายไม่ใช่อะไรนะแม่หนูเอาไปกินละ <laughs> ที่แบบตรงยอดอ่ะดูทุกคนดูมันแหว่งแหว่งเงี้ย เนี่ย แม่หนูเอาไปกิน <laughs> นี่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 หลักฐานแบบเต็มเลยนี่ ว้าว นี่นี่ตรงนี้ด้วยอึ๊บ นี่ ยอดหายหมดเลย ยอดหายหมดเลย <laughs> ตอนที่แรกนึกว่าจะกินไม่ได้แต่พ่อหนูกับแม่หนูเทสละกินได้จริงๆมี FC พี่คนหนึ่งเขาบอกนี่ทุกคนหนูมีต้นไม้ นี่ด้วย แล้วแม่หนูเอากระจก รถมอเตอร์ไซค์มาใส่เก็บไปใช่ไหมใช่ไหม สวยจังเลยแล้วมีแค่ดอกเดียวดอกอื่นมัน ไม่ขึ้น <laughs> พึบพึบพึบ
โอ้
ฮะ
กินข้าว
พอแล้วกินข้าวเอ้าบ่ถ้ากินข้าวซุกสบะ
โอ้ยังนี่มันก็ได้แล้ว ก็ไปเวียก
<laughs> พอแล้วฟ้าวไปทำงาน
โอ้เฮ็ดไทยอารมณ์กันได้
บ่ทาย ไปใส่ไปทุ่งนาดีกว่าไปว่านเข้าอ่ะ
อืม
ว่านเข้าเอาว่านเมื่อไหร่ ว่านวันไหน อึ๊บ อื้อ โอ้ย เดี๋ยวเห็นนมพอแล้วเด้บังไว้ก่อนซิสเซอร์ชึบ <laughs>
วันนี้มื้อนี้
วันเมื่อวานนี้
มื้อนี้
หมอต้องว่าวันนี้ห้ามว่าไทยเอ้ยห้ามว่าลาว
วันนี้
สับสนวุ่นวายสุดจริง
ยังจะว่ายำแขวยำเข่า
เจ็บแขวเจ็บแขวคือลูกสาวเลย คุณพ่อคิดยังไงเมื่อลูกสาวใกล้จะจบม.6 แล้ว
ม.6 ไปเรียนต่อม.7
อ๋อแบบใกล้จะจบแล้วขนาดแบบดีแค่อันม.7แล้วก็ไป มือทับโต๊ะ แล้วก็ไป ใส่กับผู้เดี๋ยวทุกคนรอติดตามเพื่อๆยังยิ้มได้ไปจอดยังไหนบุ้งเดี๋ยวเบิ่งกัน <laughs>
ตกใจสิบ่ได้อยู่นำล่ะ
ตกใจตกใจหรือดีใจ
ตกใจ
ดีใจว่าเย้ลูกสาวมาอยู่แล้วมาเจ็บสมองแล้ว โอ้ยเดี๋ยวหนูเผลอพูดลาวอีกแล้วเดี๋ยวต้องพูดไทยเซ อึ๊บ ทุกคนนี่ก่อนเรากินข้าว มีคั่วกะหล่ำใช่ไหมอันนี้มันเนี่ย
คั่วซี้นหมู
คั่วเนื้อหมูแล้วนี่ แกงปลาแห้ง
แกงปลาแห้ง
แกงปลาแห้งใส่หมากปี เฮ้ยพอ
ย้านฝนตกสิไปหว่านข้าวจั่งนั้นมันฟ้าครึ้มๆอยู่
ว้าวปลาคือ ปลา ฝนตกที่ไหนก็ตกมันแจะแม่ฟ้ากับแม่ฟ้ากับฟ้าโอ้ยไปเบิ่งหมดเข้ากัน ว้าย ฟ้าลมอีหลีได้เดี๋ยวที่ไหนเอาอันนั้นของแม่ เอาบอลแม่เข้าบ้าน สวัสดีครับไปเด็กช้า ทุกคนนี่มันเริ่ม อายขึ้นแหละแต่ วาย ดูก่อนว่ามันได้ยัง เดี๋ยวนะ ว้าว เสร็จแล้วแล้วเราก็จะมาพลิกอีกข้างหนึ่ง ฟุ๊บทุกคนหนูมีไอ้พี่คนหนึ่งที่เป็นพี่ของเป็นพี่ของหนูแหละ เป็น แล้วแบบตอนเด็กใช่ไหมหนูดูเขาทำอ่ะแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะสิกข้าวแล้วเขาแบบพี่เขาแบบโยนขึ้นอ่ะโยนขึ้นแล้วแบบสูงมากแล้วแบบมันไม่ตกได้ไงแบบงงมากทำ ว้าว ตกแบะไม่ได้กินทุกคนเดี๋ยวหนูเอา ไข่มาใส่
ดูว่าถ้าจะหอยเบิ่งเลยพอเก็บมา ก็หอยอยู่คู่
นี่โอ้ยพ่อมา นี่ได้อีกฝั่งแล้วแล้วก็เงาไม่เหมือนเดิมแล้วก็รออีกสัก5 นาทีแล้วเราก็จะมา อะไรอ่ะสวยข้าวเหรอใช่นั่นแหละ <laughs> ไหนหอย ทุกคนพ่อหนูเก็บหอยมาอยู่คู่เหรอ อ่าฮะรู้สึกแปลกๆอ่ะ ว้าว ไอ้หยา เต็มเลย โอ้ โห ทุกคน เพราะหนูเก็บมาได้เต็ม เขาเรียกอะไรอ่ะ คุ กะละมังก็ไม่ใช่ ภาษาไทยเรียกไงอ่ะ หนูไม่รู้จัก เต็มเลย ทุกคน เดี๋ยวหนูทำอันนี้ไหม เดี๋ยวให้แม่หนู ซื้อเส้นขนมจีนมาแล้วเราก็มาทำตำขนมจีนใส่ หอย อุ้ยน่าอร่อย เดี๋ยวเราแม่ซื้อขนมจีนมาแล้วเรามาทำกินกัน เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวไป ตัดไปตอนซีวีเข้ากันเลย พ่อเฒ่าไปเสียบุหู เราจะอยู่เงินทั้งดุม นี่ตอนนี้ข้าวเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝานี้มันจะจับไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสแตนเลสมันร้อนมาก ถึงใช้ปากกา ว้าว นี่ หนูต้มไข่ไว้ แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมเพราะว่าไข่ยังไม่สุก รวบ ว้าว เสร็จเรียบร้อย คลิปนี้ก็ หนู <laughs> เดี๋ยวนะ ไข่ยังไม่สุก โอเคทุกคน คลิปนี้งั้นหนูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ หนูว่าหนูไม่รอด พูดไทยแบบถ้าทั้งคลิปก็แบบ หนูแทบจะแบบพูดไม่ชัดเลยหรือยังไง เดี๋ยวก็คนลองเม้นต์มาหน่อยว่า เอ้ย ก็แบบพอพูดได้แต่ไม่ถึงว่าชัดขนาดนั้นหรือเปล่า ใช่ไหม นี่หนูก็แบบ เดี๋ยวหาอะไรมาปกไว้มันจะได้ร้อน แล้วก็เดี๋ยวคุณตาก็จะมากินข้าว ก็จะได้แบบร้อนๆ ได้อร่อย ไม่เย็น <laughs> ฝนตกอีกแล้ว จะบอกว่าฝนตกอีกแล้ว พี่ๆ ช่วงนี้บ้านพี่ๆ ฝนตกกันไหมคะ คือแต่บ้านหนูแบบฝนตกแบบตกทุกวันเลย ดีที่วันนี้ที่หนูกลับบ้านทัน ไม่งั้นหนูเปียก เพราะ <laughs> โอเค โอเคนะคะพี่ๆ งั้นคลิปนี้หนูขอจบเพียงแค่นี้ สำหรับคลิปนี้หนูขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ๆ ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้หนูไปแล้ว สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ทุกคนว่าไง หนูแบบพอพูดได้ไหม หรือว่าพูดแบบ <laughs> ไม่รู้อะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ